อยู่ห้องนี้แล้วกดเลขแปดให้ชื่นใจหน่อย ใครอยู่เป็นเพื่อนแม่นลินในห้องนี้แล้วกดเลขแปดให้ชื่นใจหน่อยเร็ว ได้แคปแน่นอนค่ะไม่โกหกและห้องนี้ทันยังไงก็ทัน ใครอยู่แล้วพิมพ์แปดมาให้ชื่นใจหน่อย อยู่แล้วพิมพ์แปดมาที ขอเลขแปดให้ชื่นใจหน่อยเร็วทุกคนจ๋า อยู่แล้วพิมพ์แปดมา แคปก่อนอันดับแรก อันดับแรกจะให้ทุกคนแคปคือเลขอัดเนต ต่อด้วยอ้วนน้อย เลขอัดเนตต่อด้วยอ้วนน้อยนะคะหลายคนแอดมินฝากบอกเข้าไปในห้องแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลินนะเดี๋ยวแอดมินจะจัดให้อยู่ห้องฟรีตลอดชีพนะคะฟรีแนวทางตลอดชีพนะ ให้บอกด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดนะ ห้องฟรีตลอดชีพผู้ใดก็อยากได้เด้อทุกคนเด้อบอกเลยว่ามาจากไลฟ์สดแม่นลิน อันดับแรกไปกันกับอัดน้องเนทต่อด้วยอ้วนน้อย จ่อนานไม่ได้นะคะห้าวินาทีเท่านั้น ใครไม่ทันผ่าน ใครไม่ทันผ่านเข้ารับในห้องนี้นะจ๊ะเข้ารับในห้องที่ถูกโฉลก เพราะอะไรถึงว่าถูกโฉลกทุกคนโค้งสุดท้ายมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแล้ว แม่นลินกับสิเบิงอยู่ตัวว่าอันใดสิถือโฉลกเหมาะสำหรับ เอฟ ซี แม่นลิน เอฟ ซี น้องเนทพอดูแล้วปุ๊บอะจัดห้องนี้เลยจับเป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายว่าแอดมินเขาตอบเร็ว เหมาะสำหรับช่วง final ช่วงโค้งสุดท้ายนี่ที่สุดแล้ว เจ็ดร้อยคนเตรียมตัวแคป และไม่ต้องไปที่ไหนอยู่ในห้องนี้เท่านั้น อยู่ในห้องนี้เท่านั้นเด้อ เบิ่งเซลให้แคป รวยรวยนะคะทุกคนผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ารัฐบาลไทยเนาะ มันถ้าเข้าอีกก็คือเป็นงวดที่หกแล้ว มันก็แบบ อันมีเข้ามีหลุดแน่นอน ใช้สติเยอะๆนะคะเพราะว่านลินก็เป็นคนธรรมดาน้องเนทก็เป็นคนธรรมดาเนาะแนวทางมันมีเข้ามีหลุดหมดนะ แต่ใจก็อยากให้เข้าเข้าเข้าทุกงวดนั่นแหละแต่มันสิเป็นไปได้บอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ห้าวินาทีนะคะ เลขอัดน้องเนทรัฐบาลไทยสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าวินาทีเท่านั้นเจ็ดร้อยคนแคปเสร็จ พิมพ์คำว่ารวยๆนับนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไปต่ออ้วนน้อยนะคะ อ้วนน้อยนะคะ รัฐบาลไทย สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ดร้อยหกสิบสาม คนนะคะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆ ห้า วินาทีนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ บ่ท่านเขาไปหาแอดมินแมนาลิน ผู้ใดบ่ท่านเขาไปหาแอดมินแมนาลินเลย ผู้ใดบ่ท่านจิ้มลิงก์เขาไปหาแอดมินแมนาลินเลยเด้อ วันนี้นะคะเป็นวันรัฐบาลไทยผู้ส่งท้ายก่อนนะคะ แม่นารินขออวยพรให้ เอฟ ซี แม่นารินน้องเนทวันนี้นะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยรวยแล้วก็รวยอีก ใครยังไม่เคยถูกหวยก็ขอให้ถูกหวยวันนี้นะคะ ชอบตามได้เลยไม่ชอบผ่านแต่ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อเฮ็ดเต็มที่ที่สุดแล้วเด้อทุกคนเด้อเฮงเฮงรวยรวยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า